ขอเตือนนะ ใครจะไป Walk in Thai Vietjet ฟังคลิปนี้ให้จบก่อนจะได้ไม่ต้องกลับบ้านไว ด่านแรกตรวจเอกสารกรอกใบสมัครไปให้พร้อมเลยนะ คะแนน TOEIC อ่ะเอาไปทั้งตัวจริง แล้วก็สำเนาเหมือนกันกับบัตรประชาชนเลย ถ้าใครไม่ถึง 600 กลับบ้านเลยนะ ส่วนรูป casual ที่ต้องเอาไปยื่น สามารถที่จะสวยแล้วก็หล่อได้มากกว่าตัวจริง1 step นะ เอาให้ตรงปกไม่งั้นนะกรรมการเขาทักด้วยนะ ด่านที่ 2 ชั่งน้ำหนักแล้วก็วัดส่วนสูง ด่านเนี้ยเขาเป๊ะมากเลยนะ ของผู้หญิงอะต้องสูง 160 เซนขึ้นไป BMI 18.5 ไม่เกิน 22 ส่วนผู้ชายต้องสูง 170 เซนขึ้นไป BMI 20 ไม่เกิน 24 เครื่องชั่งน้ำหนักของเขาอะจะเป็นแบบโรงพยาบาลนะ มันจะวัดให้เราเลยเสร็จสรรพว่าเราสูงเท่าไหร่ น้ำหนักเท่าไหร่ คำนวณ BMI มาเลย แล้วถ้าใครอะ BMI ขาดหรือเกินแค่ 0.1 กลับบ้านเลย ด่านเนี้ยคนตกเยอะมาก ด่านสุดท้ายของวันด่านแคทวอล์กอันเนี้ยปราบเซียนเลย จากผู้สมัครหลายร้อยเหลือไม่ถึงร้อย น้องๆ จะเดินไปยื่นเอกสารพร้อมกับใบประเมิน แล้วกรรมการก็จะมีถามคำถามเล็กน้อย บางคนโดนภาษาอังกฤษ บางคนโดนภาษาไทย ถามบ้านอยู่ไหน มาตั้งแต่เมื่อไหร่ รอนานหรือยัง แล้วเขาก็จะตรวจผิวแบบนี้ อย่างนี้ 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 บางคนก็จะมีโดนให้มัดผมด้วยนะ ช่วงหลังๆมาเนี่ยตรวจผิวอันเนี้ยโหดขึ้นจริง process เนี้ยไวมากไม่ถึง 3 นาที เสร็จจบก็กลับบ้านไปนอนรอเมลเลย ใครผ่านก็จะได้เข้าไป Talent Show ใครที่กรรมการไม่ได้ถามอะไรช่วงแคทวอล์กก็ไม่ต้องตกใจนะ บางคนอ่ะกรรมการก็แค่รับเอกสารแล้วก็แค่บอก thanks for coming ก็ผ่านเหมือนกัน แล้วถ้าอยากรู้ว่า Talent Show กับ Final Interview เป็นยังไง พิมพ์คำว่าต่อมาในคอมเมนต์ค่ะ เดี๋ยวโค้ชแหม่มมาเล่าต่อให้